ติดตามร้อยสถานที่ที่ได้รับผลกระทบจากโลกร้อนกันก่อนนะครับ ที่เกาะคาวายในฮาวาย มีนกสวยงามหายากพันหนึ่งกำลังเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลกครับ
เกาะคาวายในฮาวายเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีฝนตกมากที่สุดในโลก ด้วยปริมาณฝนเฉลี่ยทั้งปีเกือบ สิบสอง เมตร ป่าในเทือกเขาส่วนใหญ่ถูกปกคลุมด้วยเมฆ และระบบนิเวศที่นี่เปราะบางต่อภาวะโลกร้อนอย่างยิ่ง ที่ระดับความสูงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนี้ เป็นที่อยู่ของนกหายากและสวยงามพันธุ์ฮาวายฮันนี่ครีปเปอร์ และที่ระดับความสูงนี้อากาศเย็นเกินกว่าที่ยุงจะอยู่ได้ นกฮันนี่ครีปเปอร์ที่อ่อนแอต่อโรคมาลาเรียนกที่มียุงเป็นพาหะจึงอยู่อย่างปลอดภัย อุณหภูมิที่สูงขึ้นจากภาวะโลกร้อนในอนาคต จะเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อระบบนิเวศของเกาะคาวาย และจะทำให้ยุงปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ระดับความสูงขึ้นได้ เมื่อนั้นอันตรายก็จะมาถึงนกฮันนี่ครีปเปอร์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้